โอเคครับ ลองมาดูวิธีการใช้คำสั่ง Line นะครับในโปรแกรม Auto CAD นะครับในตัวอย่างนี้ใช้โปรแกรม AutoCAD 2020 นะครับในการฝึกใช้คำสั่ง Line นะครับผมจะใช้คำสั่ง Line ในการเขียนนะครับเส้นตรง 1 เส้นนะครับมีความยาว 100 มิลลิเมตรนะครับ คำสั่ง Line นะครับเป็นคำสั่งที่ใช้เขียนเส้นตรงนะครับ วิธีการเข้าถึงคำสั่งนะครับเราสามารถนำเมาส์มาเลือก นะครับที่ไอคอนคำสั่งนะครับโดยวิธีการคลิกซ้าย1ครั้งนะครับก็ได้หรือ วิธีการต่อมานะครับเป็นวิธีการใช้คำสั่งย่อ นะครับโดย นะครับพิมพ์คำสั่งย่อนะครับที่คีย์บอร์ด นะครับ คำสั่ง Line จะใช้นะครับพิมพ์เป็นตัว L นะครับพิมพ์ L แล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับนี่ก็เป็นการเข้าถึงคำสั่ง Line นะครับในตัวอย่างนี้ผมจะใช้พิมพ์ L แล้วกด Enter นะครับผมพิมพ์ L แล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับนี่เป็นการเข้าถึงคำสั่ง Line แล้วนะครับจากนั้นเราก็คลิกซ้าย 1 ครั้งเห็นไหมครับเราก็จะได้เส้นตรง นะครับมา 1 เส้นนะครับแต่ว่า ความยาวนะครับความยาวเราจะสังเกตเห็นแถบสีน้ำเงินนะครับที่มัน ทดลองขยับเมาส์ดูนะครับแล้วตัวเลขมันวิ่งนะครับนั่นคือความยาวของเส้นตรง นะครับถ้าเราต้องการความยาวเท่าไหร่ให้เราพิมพ์ตัวเลขไปเท่านั้นนะครับแต่ในตัวอย่างนี้นะครับผม กำหนด ความยาว100นะครับผมก็พิมพ์100นะครับแล้วกด enter 1 ครั้ง นะครับจะเห็นว่ากด enter 1 ครั้งเนี่ยนะครับ เส้นตรงนะครับมันก็จะยัง ติดกับกากบาทเมาส์ของเราอยู่นะครับนั่นหมายความว่าเมาส์ของเราเนี่ยยังติดคำสั่ง Line อยู่นะครับให้เรากด enter อีก1ครั้งนะครับหรือนะครับไม่กด enter ก็กด escape ไปก็ได้นะครับ โอเคครับเราได้เส้นตรงมาเส้นหนึ่ง นะครับความยาว100นะครับทีนี้จะความยาว100ไหมนะครับเราก็ทดลองให้ dimension ดูนะครับโดยวิธีการใช้ tool นะครับ linear dimension นะครับ วิธีการก็คือคลิกเลือกคำสั่ง1ครั้งนะครับโดยที่การคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ จากนั้นนำเมาส์ที่เป็นกากบาทมาคลิกนะครับหัวท้ายของเส้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็น100ปรากฏขึ้นมานะครับเราเห็นว่าตำแหน่งวางมันเหมาะสมเราก็สามารถคลิกซ้ายวางได้เลยนะครับเรา ก็จะได้เส้นตรงมีความยาวขนาด100มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ Layer ที่ผมใช้เขียนเนี่ยนะครับ ผมเลือก layer ที่มันเป็น default ของโปรแกรมนะครับ ถ้าเราต้องการให้เส้นที่เราเขียนเป็นเส้นเต็มหนานะครับ เราก็สามารถ ไปเลือก layer ที่เราได้ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเลือกวัตถุ ตำแหน่งนี้ก่อน นะครับ จากนั้นผมเลือก ผมไปที่ Layer Control นะครับ ผมไปเลือก Layer ที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ มีเส้นเต็มบางนะครับ เต็มหนา เส้นประ เส้นศูนย์กลางนะครับ ผมก็เลือกที่เส้นเต็มหนา นะครับ เราจะเห็นว่า นะครับ เราก็จะได้นะครับ เส้นตรง 1 เส้นนะครับ ที่ ถูกเขียนใน ด้วยคำสั่ง Line นะครับ ขนาด 100 นะครับ ขนาดความยาว 100 นะครับ ผมก็เลือก ที่ 100 นะครับ จากนั้นผมก็จะไป ปรับ layer ให้เป็นเส้นเต็มบางนะครับ เพราะว่าที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ layer เส้นเต็มบางเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ เราก็จะได้นะครับสิ่งที่เราสร้างขึ้นนะครับเหมือนกับโจทย์นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้เป็นโจทย์นะครับ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างในการสร้างเส้นตรงโดยการใช้คำสั่ง Line นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ